เปิดภาพเบิร์ดแฟนแตงโมไปรับรถหลังเตรียมกลับไปขายน้ำส้มอีกครั้ง หลังจากที่แตงโมนิดาเสียชีวิตก็ทำให้หลายๆคนได้รู้จักกับเบิร์ดแฟนแตงโม ผู้ชายที่ใครๆก็ยกย่องว่าเป็นรักแท้ของแตงโมนิดาทำทุกอย่างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้จะโดนชวนเข้าวงการบันเทิงเจ้าตัวก็ปฏิเสธ อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านแอนนาทีวีพูลก็ได้ออกมาเผยข่าวว่าเบิร์ดแฟนแตงโมเตรียมทำเสื้อออกมาขายจำนวน หนึ่งพัน ตัว ซึ่งเป็นเสื้อที่ช่วยกันออกแบบกับแตงโมนิดา และแตงโมก็ยังชอบแบบเสื้อตัวนี้มากๆอีกด้วย โดยล่าสุดทางด้านผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์รูปภาพของเบิร์ดพร้อมกับเขียนข้อความว่าพี่เบิร์ดมารับรถไปขายน้ำส้ม ฝาก support กันด้วยนะคะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ต่างบอกให้สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ